สองตัวนี้เดี๋ยวกูจัดการเองท่านผู้ชมปั๊บ ทุบเลยตายไปหนึ่งนะฮะอู้ว่าไงตัวกัปตันคิดนี่นะฮะหมุนติ้วๆไปก่อนติ้วดูดูนี่โดนโดนโดนแล้วโดนโดนรัวๆโดนรัวๆโดนรัวๆโดนกันละละลาสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและก็คนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านนะฮะอยู่กับกูเองสิ้นสุดหล่อหมาตายควายตะลึงและเราอยู่กันในเกม One Piece Bounty เกลือ <laughs> เกม One Piece สุดเกลือที่ใครมาเล่นแล้วก็จะร้องว่า โอ้ยยัดแมมเกลือแล้ว <laughs> โอเคฮะกลับกันมาอีกแล้วครับผมกับคอนเทนต์ของ One Piece Bounty Rush นะครับ ตอนนี้มีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม แต่ก่อนหน้านั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามากับ ID ดองเพชร 3,475 เพชรฮะหลายคนอาจถามเฮ้ยพี่มึงเอา ID ดองเพชรแบบนี้มาจากไหน เคยไหมซื้อ ID One Piece Bounty Rush และโดนคามุยทุกทีเลย ผมขอเสนอกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่มีสมาชิกมากถึง 50,000 คน แถมยังมีแอดมินนนท์ที่มีเครดิตมากกว่า 5,000 คนคอยให้บริการรับกลางซื้อขาย ID แถมยังมี ID ดองเพชรขายราคาถูกจัดแถมยังปลอดภัย 100%และภายในกลุ่มยังมี spoil ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม มี tier list ตัวละครแนะนำการจัดเซตเหรียญและอื่นอีกมากมาย ใช้บริการแอดนุนและเข้ากลุ่มได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ตามนั้นละกันนะครับสำหรับตู้ในวันนี้ฮะตอนนี้เนี่ยนะครับมีตู้ใหม่เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือตู้ EX ไคโดนั่นเองโอ้ยอยากได้อยากโดนมาก อยากเอาไปอยู่ใน ID หลักเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้โอ้โหเป็นสายโล่สีฟ้านะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าตึงจัดประหลัดบอกเลยตัวเนี้ย เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับตู้นี้เดี๋ยวมาสุ่มกันประมาณอีกสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูไคโด EX เวล100นะจ๊ะวันนี้เรามาที่ตู้ของคนนี้กันก่อนเลยฮะ กาชาตั๋ว Silver Campaign นะครับดีเลยฮะ กาชา 5 step ของยูสทัสคิดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ บุกถล่มโอนิกาชิมะยูสทัสคิดนะครับ สายโล่นะครับ สีแดงนะฮะ แต่แน่นอนครับผมมาตัวเดียวไม่ได้มันก็จะมีตัวกิกกี้นะฮะตัวเกลือนะครับนี่เลยเจอมา 66 ฮะวินสโมกจัสนั่นเองนะครับตัวนี้เกลือ แล้วก็ซูเปอร์เลลี่นะครับตัวนี้ก็พอเล่นได้แต่ว่าถามว่ากูอยากได้ไหมไม่นะครับกูอยากได้คิดเวล100แต่ก่อนหน้านั้นเรามาหมุนของเกลือกันก่อนนะครับล้างดวงกันก่อนเปิดออกดูว้าว เกลือแดกเสียงผมอาจจะเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะขึ้นจมูกหน่อยช่วงนี้รู้สึกไม่สบายฝนตกทุกวันเลยนะครับแล้วกูก็ไปเดิน <laughs> เล่นกลางสายฝนทำไมก็ไม่รู้โอเคนะฮะแล้วก็หมุนกาชาตัวนี้ครับผม10เผื่อจะได้แช่งขูดครับผมแช่งขูดไงมึงไอเวน <laughs> มีก็บ้าแล้วไอเวนเอ้ยมาที่กาชา5 step กันดีกว่าครับผมขอดู rate drop หน่อยแด้ว้าวโอกาสออก 1% นะท่านผู้ชมนะและตัวนี้คุ้มมากนะครับเพราะเราจะได้เศษทองถึง100กันเลยทีเดียว <laughs> งั้นก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาที่รอบแรกมาดูนี่เผื่อจะออกเลยไงรอบแรกออกเลยอะไรเงี้ยปักธงไปเลยครับผมสายโล่อย่างนี้ชัดแน่นอนครับผมยูสทัส ไอตัวที่กูไม่อยากได้มันก็มาเวนมาทำไมเดี๋ยวเอ้ยไปแล้วครับผมตัวแรกหน้าตู้ออกมาแล้ว กูจะบ้าตายต่อเลยแล้วกันปาลาปาเปียครับผมโอ้ธงดำฮะเลข32แต่ว่าเพื่อนมารอต้อนรับอย่างนี้ชัดเลยครับผมมาแน่ๆตัวหน้าตู้ นั่นไงครับผมมาแน่ๆครับผมวินสโมกยังไงล่ะ <laughs> ตัวเกลือประจำถิ่นโอเคครั้งต่อไปหมุนฟรี gaming แบบท่านผู้ชมเฮ้ยโอเคนะของฟรีกันงี้แหละครับมึงจะได้แต่ตัวกักกากบังคิดเราไม่ออกเลยบังคิดเฮ้ยโอ้ยการันตีหน้าตู้เลยนะพี่ การันตีคิดเดอร์ขอคิดเดอร์พี่น้อง คิดอะคิดเคโตคิโต การันตีสายหมัดอย่างนี้ ลุงเลหลีไปดิครับ หลุด late gaming ไปแล้วฮะโอเค งั้นก็ต่อเลยแล้วกัน บางคิดกูยังไม่ออกสักตัวเลยเนี่ย การันตีสายวิ่งอีกแล้วครับผมโอ้โหโคบี้มึงโดนหนวดดำจับตัวไปอยู่ตอนเนี้ยโดนอัดตูดไปแล้วว่าปะเนี่ยต่อเลยละกันมาครับผมรอบนี้โอ้โห มึงมาอีกแล้วเอ้ยคิดมันมีอยู่จริงปะเนี่ยในตู้อะกูถามจริงเฮ้ย เวล80แล้วเนี่ยมึงอ่ะเฮ้ย step ต่อไปปากธงการันตีสายวิ่งมาครับผมสายวิ่งโอ้โห วัยรุ่นเกียร์5ฮะไม่ใช่ สเต็กแมนครับผม มาทำไมก่อนต่อไปการันตีครับผมหน้าตู้แล้วนะฮะ บังคิดต้องมาแล้วโอ้ยการันตีสายโลอย่างนี้ชัดเลยครับผมยูสตาคิดมาแล้วแล้วมาตอนสุดท้าย กูจะบ้าตายมึงมาเอาตอนนี้ขอ2ตัวได้ไหมพี่2ตัว เชื่อนี่ก็ยังจะมาตามหลอกหลอนกู มึงไม่เอาไว้ล้อไปเลยไรเวนโอเคมากันต่อเลยละกันนะท่านผู้ชมนะ สุ่มตู้ปกติกันต่อครับผม Let's go ป้าบเข้าไปครับผมเกลือไป โจลาปาเปียโอ้โหมึงมาอีกแล้วเฮ้ย มาเปลี่ยนอะไรนักหนากูถามจริง คิดบังคิดกูอยู่ไหนบังคิดเฮ้ยโอ้ย ขอคมคมขอคมคมนั่นไงคมไหมล่ะมึงซิลเวอร์เลหลีมาเลยครับผม คมจัดเลยพาดาบมาเลยไงเวล80แล้วลุงเลหลีกู โอ้ย ไอตัวที่กูอยากได้อะไม่เคยออกเลยนะฮะ นั่นไงกูว่ามาอีกแล้ว ลุงมึงมาอีกแล้วเอ้ยร้อยใจเลยลุงเอ้ย กูจะบ้าตายแล้วพอสักทีมึงก็พอสักทีไอวินสโมกจัดเปรตเนี่ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไอ้ดีนี้ บ้าเกินไปแล้ว มาโอ้โหสายหมัดอีกแล้วกูข้ามเลยดีกว่าโอ้ลูฟี่โอ้โห โอ้แต่ละตัวแต่บังคิดมาแล้วนี่บังคิดโอ้ยเพิ่งเห็น พี่ไม่ค่อยเด่นเลยเปรตที่เวล100เลยเดียวพี่มึงยังเลเวลขึ้นเพิ่งจะ70โอ้โห โอเคยาวๆไปพี่ขอให้มึงเวล100ก็พอปักธงไปฮะมารอบนี้แหละปาบก็ไปมาไหมไม่มาครับผมไอ้เปรตนี่กูไม่สนใจแล้วนะได้โคล่าไปแล้วตอนนี้ เกลือเหลือเกินปาบก็ไปโอ้ยไม่ออกฮะริวเลลี่มาอีกแล้วปักธงสายโล่ครับผมอ้าวโห ไอ้คางคกนี่มาอีกแล้วโอ้กูก็ดีใจนึกว่าจะเป็นลุงคิดบังคิดกูจะมา เพชรเหลือ 2,100 แล้วท่านผู้ชมตอนนี้เกลือแดกเกมมิ่งมากเลยไม่มาเลยครับผมไอคิดมันไม่น่าจะอยากอยู่กับกูดูทรงแล้วนะครับจังหวะนี้ ปักธงสายโล่ครับผมโอ้ยตอนนี้ข้ามมายาวนานเลย โอ้ยฟาโปลู โอ้ยโอ้ย กูสำลักน้ำลายเลยอะ เจอเพื่อนรักกูอะวาโปลู ตัวอะไรไม่ออกออกวาโปลูตอนนี้เพชรเหลือ 1,400 เลยท่านผู้ชมเฮ้ยคือแบบไม่ออกเลยอะอะไรวะเนี่ย เลยกูได้ที่แล้วท่านผู้ชม กูได้บัตรดำแล้วเฮ้ยโอ้โหจุบบัตรดำแก้เขินกันก่อน <laughs> ด้วยวาโปลูโอเคการันตีสายวิ่งฮะโอ้โบอาเฮนขกเลยนะว้าว โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้สุ่มเหลือ 1,200 แล้วครับผมเราได้ยุสทัศคิดเลเวล80มาแล้วโอ้โห กว่าจะออกไอเวน <laughs> โคตรยากเลย โอเคโอ้ยตู้นี้ เลลี่ออกมา2ตัวแล้วก็ยุสทัศคิดอีก1ตัวเฮ้ยโอ้เวล100แล้วฮะลุงเลหลีกูนะครับส่วนยุสทัศคิดเราเลเวล85แล้วครับผม ป้าบโอเคยุสทัศคิดออกอีกตัวครับผม โอเคพอไว้แค่นี้แหละกูว่านะ แม่งเยอะเกินไปแล้วโอเคครับผมตอนนี้เรามี ยุสทัศคิดเลเวล90แล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปยัดเศษกันดีกว่านะครับไม่สุ่มต่อแล้วเหลือ gem ให้คนที่จะได้ ID นี้ไปสุ่มเล่นบ้างแล้วกันสงสารเหลือเกิน ID นี้ <laughs> คุณเราจะบ้าตายมา400นะครับโอ้ยเกือบหมดตูดพอดีเลย400จัดไปชุดใหญ่ไฟกาพริบแล้วก็รับชิ้นส่วนมาเพิ่มเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีเศษเพิ่มอยู่ว้าว กูจะบ้าตายโอ้เลเวล100สักทียุสทัศคิดกู ส่วน skill นะครับก็จะมี2 skill ด้วยกันก็คือ skill แรกพวกฉันจะไปตามเส้นทางของตัวเอง <laughs> โอเคครับผม skill นี้ก็จะมีผลซัดปิวแล้วก็ทำ damage 455ฮะว้าวส่วนอีก skill ก็คือพายุโลหะคลื่นแม่เหล็กนะครับ skill นี้ก็จะมีพลังโจมตี260นะครับแล้วก็ผลแบบซัดปิวด้วยนะฮะแล้วก็จะทำ damage ต่อเนื่องด้วยนะครับโอเคกู up skill นี้ดีกว่าและอย่าลืมที่จะ boost ครับผม ไม่ปูปาทำเพลงฮะมาเริ่มกันที่ตาแรกกันครับผมฝั่งเรามีคิสนะครับและก็นี่เลย ทำไมมีแต่ตัวไก่ทั้งนั้นเลยอยากว่าละไอดีใหม่โอ้ฝั่งเขาก็มีคิดเหมือนกันนะเนี่ยแต่เป็นคิดเวอร์ชันเก่า มาหัวกูหน่อยละกันมาดูดิว่ามันตึงขนาดไหนกันเชียวพร้อมแล้วก็ let's go ครับผมเราจะวิ่งช้าหน่อยนะเพราะเป็นสายโล่นะครับต้องยืนธงแรกก่อนละกันป้าเข้าไปปากธงชุลับปะเปีย โอเคฝั่งนู้นบุ๊กก็เอาไปแล้วนะครับโอเคยืนดูก่อนดูสถานการณ์ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเว้ยตรงนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายฮะ โอเคโอ้ปาดทีหายเลยพี่มึงปาดโหดเกินไปหรือเปล่าสโมเกิร์ป้างตายไปฮะทีเดียวโอเคสวยสวยอยากรู้ skill 2มาเลยนะเป็นพายุหันหมุนตุ๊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 เนี่ย มาดิกูขอนะธงเนี่ยหมุนไปเลยหมุนไปเลยทำ damage ป้าปามตายตายล้มล้มเฮ้ย skill ดีนะเนี่ยโอ้ยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เราเลยเฮ้ยกดอินเดลูนายไปไหนกดอินเดลู กดเอเดลแม่งวิ่งเลยครับท่านผู้ชมมาดิอาคายวุฒอาคายวุฒนี่ตบทีเดียวตายเฮ้ยนี่มันลูกน้องกูดิเฮ้ยใจเย็นลูกน้องกูป่าตายนะฮะ นี่ละด้วยพลังแห่งเวล100แต่เจอกับบอท สองตัวนี้เดี๋ยวกูจัดการเองท่านผู้ชมปั๊บ ทุบเลยตายไปหนึ่งนะฮะอู้ว่าไงตัวกัปตันคิดนี่นะฮะหมุนติ้วๆไปก่อนติ้วดูดูนี่โดนโดนโดนแล้วโดนโดนรัวๆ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 ป่าป่าปั่นปั่นปั่นเครื่องซักผ้าปั่น ตาย เดินเฉยๆศัตรูก็ตายแล้วฮะตบตบ หงายเงิบลูกน้องตัวเองกูก็เอาตอนเนี้ยเอาหมดเลยว่าไงจ๊ะว่าไงนี่โดนทีเดียวตาย แม่งโคตรแรงเลย ด้วยพลังแห่งเวล100เฮ้ยมันจะชิงธงเรากลับเลยกลัวธงนี้ก่อนล็อกแรกเหมือนแรกตาซอยป้าบเข้าไปฮะแล้วก็ซัดหน้าคิดโตนี่เลยตายไปเลย ว่าไงครับสองพลเอกสองพลเอกว่าไงครับตบไปเลยตายมาด้วยพลังแห่งเวล100ไอพวกกระจอกหน้าพวกนายนี่เป็นกระจอก ทำไมล่ะ หมุนเป็นลูกข่างไปเบดปั๊บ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 นี่หมุนหมุนหมุนมาดิหมุนตายไปดิหมุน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  หมุนลูกข่างไปเบดหมุนหมุน ตบไปด้วยก็ตายไปดิครับ โอ้โห easy motherfucker มีเลเวล100ตั้งแต่แรกนี่มันดีจริงๆโอ้ยโอ้ยโดนช็อตกูโดนช็อตไฟฟ้าโอ้กูเป็นเหล็ก เป็นไปได้ยังไง ตาย ลูกน้องกูเองนี่แหละตอนเนี้ย ตายไปดิหมุนไปก่อนหมุนหมุนลูกข่างเบเบดเฮ้ยคิซารุนายทำอะไรอ่ะนี่ปั่นปั่นปั่น <laughs> หนีเลยหนีเลยดิหนีเลยโดดโอเคฮะชนะไปในตาแรก ชนะง่ายครับผมเพราะเราเจอบอทไงล่ะ MVP ไปดิตาที่แล้วเราเจอบอทฮะส่วนตานี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เรามี MVP 2 คนกันเลยทีเดียวมาดูฝั่งเขากันดีกว่าครับผมนี่แหละฮะเป็นบอทที่โหดกว่าครับผม โอ้โหไม่น่าบอกเลยมั้งว่าใส่ลงใส่เหรียญอย่างงี้ <laughs> โอเคงั้นก็ไปเลยละกันเราจะไปป่วนฝั่งตรงข้ามกันฮะด่านนี้ผมชอบมากชอบเล่นชอบไปป่วนบ้านชาวบ้านเขาอะฮะเราเป็นสายโล่ไงจริงๆเราควรยืนธงแรกนะแต่กูไม่ครับผมสายโล่แบบใหม่ครับผมมาป่วนธงชาวบ้านเขานี่เลยมาแล้วจ้าเฮ้ยแฮนค็อกชุดว่ายน้ำมึงนะเฮ้ยเพิ่งเห็นอุ้ย หน้าลิ้มลองหมายถึงน่าจะเป็นรูปไร้ลมเราอะไรเงี้ย <laughs> กูดึงแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่มีใครอยู่เลยกูเอาเลยเด้อตรงเนี้ยไปเลยครับผมได้มาแล้วธงแรกโอ้โหตึงๆขอยืนธงนี้เลยละกัน <laughs> ไม่ไปไหนแล้วโอ้ยเป็นรถไปโลกกูไม่โหดจัดเลยว่ะแม่งเก็บเรียบมาตอนนี้วิ่งดูรูเข้ามากันแล้วครับผมท่านผู้ชมครับดูวิ่งมาแล้วครับผมกูเอาหน่อยละกันตบไปเลยครับผมหนึ่งทีแล้วก็เปิดพายุหมุนออร่าปุ๊บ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 ลูกขางเบเบดมาแล้วลูกขางเบเบดลูกขางเบเบดตายไปหนึ่งปลายครับผมหมุนหมุนเฮ้ยว่าไงครับผมลุงกราฟลุงกราฟโดนแช่แข็งลุงกราฟตายครับผมนามิก็ตายครับ <laughs> ตายหมดอะตอนนี้โดนกูโอเคดึงธงเลย โอ้ลูฟี่สเน็กแมนลูฟี่สเน็กแมนใจเย็นครับลูฟี่สเน็กแมน โอ้โหว้าว ตบลูฟี่สเน็กแมนป้าบป้าบโอเคลูฟี่เอ็กลูฟี่เอ็ก ตบลูฟี่เอ็กหน่อย ลูฟี่เอ็กโอ้ยลูฟี่ต่อยกู มาทั้งผัวทั้งเมียตอนนี้โอ้โหโอ้โหใจเย็นครับผมใจเย็นครับผมตบไปเลยครับผมตายไปฮะโอ้ชุดว่ายน้ำแฮนค็อกนี่ไงตาย <laughs> ไปดิอย่าเข้าใกล้กูกูดึงธงก่อนเอ้ยอย่าเข้าใกล้นี่ไงเนี่ยบอกแล้วอย่าเข้าใกล้ไงตายเลย <laughs> นามินามิคุณนามิคุณนามิตบตบคุณนามิตบเอ้ยเราก็ปวดปวดอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยมันไม่ได้ไปไหนแล้วชนะแน่นอนเราแบบนี้ชนะชัวร์เอ้ย โคตรง่าย มาดูตานี่ครับฝั่งเขาโอ้โคตรเดือดเลยเหมือนเดิมครับผม <laughs> มาชักธงแรกกันก่อนชุดรับมาเปียโอเค อยากไปหวดกับลูฟี่เอ็กเนี่ยเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วลูฟี่เอ็กมันเดินมาแล้วโอ้ไปสู้กับลูฟี่อาราบาต้าด้วยเรียบร้อยดิครับตายดิครับอย่างกันอะกูเองนี่ไงล้มไปดิล้มไปดิ อย่าไปอยากกับพี่พี่เปิด ultimate ก่อนแล้วหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วอย่าเข้าใกล้พี่ <laughs> พี่น่ะค่าตัวแพงนะน้องโอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็นนี่แล้วก็ต่อยต่อยต่อยตบตาย <laughs> บอกแล้วพี่ค่าตัวแพงน้องจ๋า เอาเว้ยมันเอาธงเราแล้วไอ้สนิกูแมนไอ้สนิกูแมนมันมาจริงพวกนี้มันมาจริง ตบไปเลยโดฟามิงโกมาดิ โดฟามิงโก วับพวกลาปาเปียโอเค มันชักธงจริงมันเอาจริง มันเอาจริงโอเคต่อยไม่โดนด้วยโอเคเปิดพายุหมุนโอ้เฮอริเคนกูก่อนเฮอริเคนหมุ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 นเดินเฉยๆคนอื่นก็ตายแล้วกูบอกเลยมึงดูนะมึงดูไอ้เบาดิ โอ้มันเอาจริงมันเอาจริงมันเล่นเป็นตัวนี้ตายตบตบนี่บ้าโอ้โหโอ้โหไอ้นี่มันอึดแท้ มันเอาแล้วโอ้โหมันจิ้มกูตายเลยเอ้ย โดฟานี่แม่งกูจริงนะท่านผู้ชมพอกูไม่อยู่แป๊บเดียวแม่งเอาธงกันหมดแล้วนะฮะ <laughs> ขอยึดธงกด เอาธงกลับก่อนเด้อพี่น้องชาวไทยเด้อเอากลับก่อนเด้อมา ไอ้ลูฟี่เอ็กมาดิ <laughs> ลอยไปเลยเปิด ultimate ดีมาดิมาดิ โดนมาดิตบตบตบ นี่หวดไปดิล้ม <laughs> ภาพเดิมมันซ้ำรอยนะจ๊ะนี่ไง <laughs> เดินเฉยๆแม่งก็ตายภารกิจของเราตอนนี้คือไปเอาอีกธงหนึ่งตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนอะไรเวงอะไรกันตรงนั้นวะเนี่ย <laughs> สมรภูมิรบไก่ชนกันหรือเปล่าตรงนั้นลุงเลลี่เดินมาแล้วลุงเลลี่เดินมาแล้วไม่ได้แดกขอไปแล้วนะ4ธงนะจ๊ะลุงเลลี่จ๋าลุงเลลี่จ๋าต่อยลุงเลลี่ตายไปเลย <laughs> เพราะเราคือยุคสมัยใหม่ยังไงล่ะเอาเลยปะ ชักธงโอเค10 วิสุดท้ายท่านผู้ชมหมุนไปก่อนแล้วกันปั๊บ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 นี่ลูฟี่เอ็กลูฟี่เอ็กดีไอ้ตบป้าเข้าไปเกือบตายแต่ไม่ตายโอเคเรียบร้อยฮะชนะแบบสบายสบาย โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปก็เอาไว้เพียงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เรื่องเสียงพากย์เท่าไหร่นะก็ขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวจบนี้อาจจะต้องไปหายากินเลยครับผม <laughs> ไม่ไหวฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปต่อไปฮะกับตู้ไคโด <laughs> เจอกันแต่ก่อนหน้านั้นผมขอแจกไอดีนี้เลยนะครับโดยรหัสผ่านผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับแต่ผมจะบอกใบ้ให้ว่านะครับ part ด้านล่างนั้นนะฮะเป็นชื่อของผมนะครับเป็นชื่อช่องของผมนะฮะและตามด้วยเลข4หลักนะครับเลข4หลักนี้ฮะหาง่ายๆโดยการเอา4ไปคูณ50ลบ200บวก395และก็บวก 4,000 นะครับก็จะได้เลขนั้นมานะฮะ มันต้องท้าทายกันหน่อยดิว่า ไปหาเอาเองเด้อไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป